เรื่องเล่า เล่นพิเรนหักตุ๊กตานางรำ เรื่องนี้ย้อนกลับไปหลายปีที่ผ่าน เรื่องของความคึกคะนองและรู้เท่าไม่ถึงการณ์ ในสมัยที่นั้นผมอายุ 17 ปีในหมู่บ้านมีคนอายุรุ่นราวคราวเดียวอยู่ไม่เยอะนัก ตอนนั้นผมมีเพื่อนร่วมแก๊งกันอยู่4คนคือจะไม่ขอใช้ชื่อตัวย่อยอักษรแทนชื่อจริงเอานะครับ เพื่อนกอซึ่งอายุเท่ากับผมเพื่อนกอเป็นเหมือนลูกไล่ในกลุ่มมักจะเป็นคนที่โดนแกล้งโดนแซวอยู่เสมอ พี่ขอ มีนิสัยห่ามๆมีความเป็นผู้ใหญ่มักเป็นผู้ออกตัวห้ามปรามน้องๆพี่คอมีนิสัยห้าวห้าวปากเร็วมือเร็วหลายครั้งทำอะไรด้วยไม่ทันยั้งคิดมักจะเป็นผู้ที่หาเรื่องใส่ตัวอยู่บ่อยๆทั้งสี่คนมักไปในมาไหนด้วยกัน เรื่องมีอยู่ว่าในวันนั้นที่หมู่บ้านมีงาน ปอยหลวง เป็นงานวัดอย่างหนึ่งที่จัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองครั้งเมื่อมีการสร้างกุฏิ ศาลาหรืออะไรใหม่ชาวหมู่บ้านก็จะมีแห่นำเงินสมทบเข้าวัดนานๆทีก็จะมีสักครั้ง ตอนเย็นหลังเลิกเรียนผมและพวกจึงขึ้นเต้นอยู่ไม่น้อย ที่โต๊ะหินอ่อนหน้าบ้านผมพี่ขอและพี่คอออกปากบอกว่าอยากชวนไปงานวัดเพราะนอกจากชาวหมู่บ้านแล้วยังมีคนต่างถิ่นมาร่วมด้วย หนุ่มๆทั้งหลายจึงหวังได้เจอสาวๆนั่นเอง ตอนนั้นเวลากว่า 3 ทุ่มแล้วกว่าทั้งคณะจะตัดสินใจเดินทางจากบ้านผมไปวัดไม่ได้ไกลนักแค่ราว1 กิโลเมตรเท่านั้น แต่ด้วยความที่เป็นเทศกาลฉลองสอง ข้างทางที่มีบ้านเรือนขนาบก็เต็มไปด้วยความคลึกครื้นทั้งสี่ก็เที่ยวเดินเที่ยวแวะไปเรื่อยๆซ้ำยังเริ่มเมาพอกรื่มๆแล้วด้วย กว่าจะมาถึงจุดหมายก็ล่วงเลยเข้าหลังเที่ยงคืนไปแล้ว ทั้งสี่ เลยปรึกษากันว่ากลับกันดีกว่าดึกมากแล้วขากลับนั้นบรรยากาศครึกครื้นไม่มีเหลือแล้ว ทั้งเงียบและร้างผู้คนจนดูน่ากลัวไม่น้อยระหว่างทางกลับพี่คอทักขึ้นมาว่าปวดชิงช่องขอไปฉี่ก่อน ตรงนั้นสอง ข้างเป็นป่าลำไยทั้งสี่ก็มุดหายเข้าไปปลดทุกข์ด้านในเงาไม้ ผมกลับออกมาก็เห็นพี่ขอยืนรออยู่แล้วตามมาด้วยไอ้กอพี่คอหายไปอยู่นานก็ออกมาด้วยใบหน้ายิ้มอย่างมีเลศในอีก3คนสังเกตเห็นบางอย่างในมือพี่ คอแล้ว เฮ้ยไอ้คอเอาอะไรมาเล่นอีกละ พี่ขอถามแต่พี่คอนอกจากจะไม่ตอบยังโยนบางอย่างนั้นส่งให้ไอ้กอด้วยสัญชาตญาณไอ้กอผลยกมือขึ้นรับโดยไม่รู้ตัวกระทั่งแบมือออกดูก็ต้องตกใจร้องสุดขีดไม่เป็นภาษา มันคือหัวของหุ่นตุ๊กตาหัวหนึ่งดูคล้ายนางรำอีกหัวหนึ่งดูคล้ายเป็นชายชราจากศาลตายาย ไอ้คอมึงทำอะไรเนี่ยยะมันใช่เรื่องเล่นไหม พี่ขอว่า พี่ แล้วทำไมมันถึงมีแค่หัวละ ไอ้กอถามต่อพี่คอ ไม่ตอบคำถามของพี่ขอแต่ตอบคำถามของไอ้กอด้วยการล้วงบางอย่างออกมาจากกระเป๋ากางเกง เป็นส่วนลำตัวที่หายไปของหุ่นปูนปั้นนั่นเอง แสดงว่าเดิมทีมันคงอยู่ในสภาพสมบูรณ์ จนพี่คอไปหักเล่นด้วยความมือบอน จากการสอบถามพี่คอไปเจออยู่ในศาลที่ตนไปยืนฉี่ใส่ไว้เมื่อครู่นี้เอง มึงเอาไปคืนที่เดิมเดี๋ยวนี้เลยนะ พี่ขอว่า เออกูรู้แล้วทำปอดแหกกันไปได้ พี่คอตอบกับหลังหายเข้าไปในป่าสักครู่พี่คอก็ออกมา และด้วยสังเกตเห็นสีหน้าไอ้กอดูโกรธเคืองจึงเดินเข้าไปกอดคอหยอกเย้าคล้ายจะบอกว่าโธ่เอ้ยไม่มีอะไรหรอกน่าจนเช้าวันถัดมาผมนัดจะออกไปเที่ยวเล่นกันทั้งไอ้กอและพี่ขอก็มารวมตัวกันเว้นก็แต่พี่คอ ที่โทรไปแล้วไม่ติดจึงตามไปดูกันที่บ้านพี่คอเจอคุณแม่จึงสอบถามคุณแม่บอกว่าคอมันไม่สบายเข้าไปดูมันไหมด้วยความสนิทสนมกันจึงเดินเข้าไปในห้องทันทีภายในห้องกว้างราว 3x3 เมตร ด้านซ้ายจะเป็นตู้เสื้อผ้าด้านขวาจะเป็นเตียงแต่กลับไปเห็นใครนอนอยู่บนเตียงอย่างที่คิดว่าควรจะเป็น สักพักจึงรู้สึกตัวว่ามีใครบางคนนั่งแอบอยู่ตรงมุมซอกหลืบข้างตู้พี่คอนั่นเอง กำลังนั่งกอดเข่าตัวสั่นงันงกงันงกพี่ไม่สบายเหรอเป็นอะไรอะมันไม่ได้อยู่ที่กูมันไม่ได้อยู่ที่กูมันไม่ได้อยู่ที่กูทั้งสามมองหน้ากันด้วยไม่เข้าใจความหมายและจนแล้วจนรอดก็คุยกันไม่รู้เรื่อง จึงลากลับแล้วให้พี่คออยู่พักผ่อนถัดไป2 วันแม่พี่คอก็มาตามที่บ้านผมแม่ถามจริงๆเถอะไปเล่นอะไรกันมาหรือเปล่าคอมันดูแปลกๆไปดูมันหน่อยเถอะผมนึกไม่ออกและพยายามปฏิเสธว่า ไม่ได้ไปเล่นอะไรแผลงๆมานะครับแต่กระนั้นก็ตามไปดูทันทีที่ไปถึงก็เห็นพี่คอนั่งหลุบอยู่ในท่าเดิมหากแต่พูดบางอย่างที่ต่างออกไปปะทิงปะทิงปะทิงโท่งทิงปะทิงปะทิงปะทิงโท่งทิง พี่คอพูดด้วยเสียงแผ่วเบาแต่ฟังดูรู้ว่าเป็นจังหวะผมคิดว่าฟังดูคล้ายเสียงตะโพนเวลาที่นางรำฟ้อนรำถึงตอนนั้นเรารู้กันแล้วว่าคงไม่ใช่ป่วยธรรมดาคุณแม่ยังพยายามถามว่าตกลงไปทำอะไรกันมา เล่าให้แม่ฟังหน่อยได้ไหมพวกผมจึงตัดสินใจเล่าเรื่องคืนวันงานปอยหลวงคุณแม่ได้ฟังก็บอกว่าเดี๋ยวแม่รอดูอาการมันสักวันสองวันก่อนแต่ถัดไปแค่วันเดียวก็มีเสียงโทรศัพท์มาตามผม ผมกับพี่ขอ ต้องไปที่บ้านแม่ของพี่คอช่วยแม่พาคอไปวัดหน่อย ทำไมต้องไปวัดครับคอมันป่วยไม่ใช่เหรอ ผมกับพี่ขออดสงสัยไม่ได้ด้วยความที่ทั้งคู่บ้านติดกัน จึงออกไปบ้านพี่คอพร้อมกัน ทันทีที่เปิดห้องเข้าไปก็เข้าใจความหมาย จากเดิมที่เคยนั่งหลบตรงมุมห้อง บัดนี้พี่คอขึ้นมายืนตัวเกร็งบนเตียงพร้อมเหยียดแขนยกขึ้น ตั้งวง แบบนางรำแล้วเรากับนักแสดงที่รอครบองค์ประชุม จู่ๆพี่คอ ก็ทำเสียง ปะทิง ปะทิง ปะทิงโท่ง ทิง พร้อมกับเริ่มฟ้อนรำปะทิง ปะทิง ปะทิงโท่ง ทิง มันไม่ได้อยู่ที่กรุ มันไม่ได้อยู่ที่กรุ ผมและพี่ขอเข้าใจสถานการณ์แล้วว่า ไม่อยู่ในจุดที่ทั้งคู่จะพูดคุยหรือช่วยอะไรได้ พี่ขอจึงรวบตัวลงมานำตัวใส่รถกระบะพาไปวัดตอนนั้นตก5 ทุ่มแล้วพระก็เข้าจำวัดกันหมดจึงวุ่นวายกันพอควรประกอบกับพี่คอยังโวยวายและคลั่งขึ้นมา มันไม่ได้อยู่ที่กู มันไม่ได้อยู่ที่กู หลังเล่าเรื่องราวให้พระท่านฟัง ท่านบอกว่า ไม่ดีเลยนะโยมยังไงคงต้องไปขอขมาเขาระหว่างนั้นให้โยมคออยู่วัด7 วันก่อนระหว่างนี้ห้ามไปไหนเลย หลังจากนั้นพี่คอ เริ่มสงบลงจนผ่านไปกว่า30 นาทีไอ้กอจึงขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาเนื่องจากไอ้กอมีภาระต้องดูแลยายที่ไม่ค่อยแข็งแรงนักผมจึงแจ้งไปทีหลังทันทีที่มาถึงไอ้กอก็ดูหัวเสียกูบอกไปแล้วใช่ไหม ว่าอย่าไปเล่นซีซัวมันใช่เรื่องเล่นไหมดูสิไอ้กอบ่นกระปอดกระแปดแล้วนี่กระเป๋ากูหายไปไหนไม่รู้ใบที่กูห้อยคอไปเที่ยววันนั้นยังหาไม่เจอเลยสักพักเสร็จเรื่องต่างคนก็แยกย้ายกันกลับ โดยไม่ได้นึกสนใจคำพูดที่ดูไม่สำคัญของไอ้กอเลยจนวันหนึ่งก็ได้ไปบ้านไอ้กอกันบ้านไอ้กอเป็นบ้านไม้หลังเก่าที่แต่เดิมเป็นบ้านคุณตาคุณยายของไอ้กอแต่คุณตาเสียไปแล้วตอนนี้จึงเหลือแต่ไอ้กอ และคุณยายอาศัยอยู่เนื่องด้วยคุณยายไม่ค่อยแข็งแรงและอายุมากแล้ว น่าจะประมาณ 85-86 ปีพวกผมจึงมักมาช่วยไอ้กอดูแลคุณยายตามสมควรอยู่เสมอคืนนั้นผมก็ไปนอนบ้านไอ้กอเช่นกัน จู่ๆคุณยายที่ล้มตัวลงนอนไปพักใหญ่แล้ว ก็ลุกโพลงขึ้นมาจากเตียง มึงเอาใครกลับมาด้วยยายหันมาหาผมกับไอ้กอแล้วยายก็พูดต่อมันมีสองตน มันจะมาเอาตัวกูไปมันจะมาเอาตัวกูไป ผมและไอ้กอ มองหน้ากันด้วยความตกใจและงงๆ แต่ด้วยว่าคุณยายก็ล้มตัวลงกลับไปนอนทันที จนทั้งคู่เคลิ้มจะหลับคุณยายก็ลุกขึ้นมากระซิบกระซาบด้วยเสียงแหบพล่า ดวงตาสีขุ่นเทาด้วยหันมาจับจ้องทางไอ้กอและพูดว่า ปะทิง ปะทิง ปะทิงโท่ง ทิง กอจับแขนผมไว้แน่นตัวสั่นเทา ไอ้กอพูดกับผมว่ามึงได้ยินเหมือนกูไหม แต่ทั้งคู่ก็ข่มตานอนจนหลับภายหลังคุณยายที่เจ็บออดแอดแอดอยู่แล้ว ก็ทรุดหนักลงเรื่อยๆจนกระทั่งบ่ายวันหนึ่งมีโทรศัพท์มาแจ้งว่ายายไอ้กอเสียแล้ว วันนั้นกอที่เรียนอยู่โรงเรียนเดียวกันกับผม ได้กลับบ้านล่วงหน้าไปก่อนแล้ว แล้วก็ตามไปที่หลังผมตัดสินใจนอนเฝ้ายายเป็นเพื่อนกอ เนื่องจากผมรู้จักคุณยายมานานจึงไม่ได้รู้สึกกลัวอะไรที่งานศพบ้านไม้เก่าๆหลังไม่ได้ใหญ่มาก มียกพื้นขึ้นสูงขึ้นบันไดไปจะเจอกับโถงหน้าบ้าน ศพและโลงตั้งอยู่ที่โถงนั้น ถัดจากโถงไปทางซ้ายจะเป็นห้องที่ยายเคยนอน ภายในกว้างราว 2 คูณ 3 เมตร ประกอบไปด้วยตู้และเตียงคืนนั้นพวกผู้หลักผู้ใหญ่นอนกันอยู่เต็มลานตั้งศพและบอกให้พวกเด็กๆเข้าไปนอนในห้องนั้นผมจึงเข้าไปนอนในห้องนั้นกับไอ้กอคืนนั้นพี่ขอก็มาด้วย ทั้งสามคนเข้าใจว่ายายคงตายบนเตียงนั้นจึงไม่มีใครกล้าขึ้นไปนอนทับและเลือกจะปูเสื่อนอนกับพื้นข้างเตียงโดยที่ผมนอนติดกับเตียงไอ้กอนอนตรงกลางมีพี่ขอขนาบอีกข้างหนึ่งกลางดึกคืนนั้น ผมถูกสะกิดขณะกำลังนอนเป็นไอ้กอนั่นเอง กอบอกว่า ฟังสิฟังสิ ผมได้ยินเสียงคล้ายใครกำลังเคาะแผ่นไม้กระดานที่พวกเขากำลังนอน จากด้านล่างซึ่งอีกฝั่งเป็นใต้ถุนยกสูงกว่า2 เมตร จะมีใครอุตริลงไปปีนมาเคาะไม้ในเวลาเช่นนี้หรือ เสียงยังคงดังต่อไปพร้อมด้วยแรงสั่นของไม้ที่รู้สึกได้เวลาที่นอนแนบตรงนั้น ปอกปอกปอก ดูเหมือนมีแค่พี่ขอที่นอนหลับสบายโดยไม่ได้ยินอะไรไอ้กอตัวสั่นเทิ้มผมเอาผ้าห่มคลุมโปงข่มตานอน สักพักมีอีกเสียงหนึ่งดังรอดออกมาจากช่องระหว่างกระดานไม้ แอ เหมือนเสียงใครพ่นลมแผ่วเบาให้รอดแทรกมาตามช่องว่าง แอ สักครู่ก็มีอีกเสียงดังมาจากทางด้านข้างว่า ปะทิง ปะทิง ปะทิงโท่ง ทิง ตอนนั้นมั่นใจกันแล้วว่าไม่ได้หูฝาดไปเอง จู่ๆไม่รู้ว่าไอ้กอเห็นอะไร ไอ้กอลุกขึ้นเตรียมจะวิ่งทั้งผมและกอต่างร้องลั่นกระโจนออกไปจากห้องโดยทิ้งพี่ขอนอนอยู่คนเดียวหลังออกมานั่งทำใจด้านนอก เล่าให้พวกผู้ใหญ่ฟังด้วยความสงสัยผมจึงถามว่าตอนเสียยายเสียยังไงตรงไหนทำไมยายถึงมายุ่งกับพวกผม พวกผู้ใหญ่จึงเล่าให้ฟังว่ายายไม่ได้เสียบนเตียงหรอกแต่ตอนนั้นแกคงลุกจากเตียงแล้วขาอ่อน จึงล้มลงหัวฟาดกับขอบหน้าต่างจนล้มฟุบลงไปกองบนพื้นที่พวกเองนอนกันนั่นแหละทันทีที่รู้เรื่องนี้ผม.อดรู้สึกขนลุกขนพองไม่ได้วิ่งกลับไปปลุกพี่ขอและพลิกเสื่อขึ้นดูด้านหลังเสื่อบนพื้นไม้นั้น แม้จะกลมกลืนกับพื้นไม้แต่หากสังเกตดูดีๆจะพบว่ามีคราบบางอย่างดำๆน้ำตาลน้ำตาลฝังลึกติดอยู่คงจะเป็นคราบเลือดของยายที่ซึมลงไปในไม้จนไม่สามารถเช็ดออกไปได้หมด เรียกได้ว่าพวกผมนอนทับที่ที่คุณยายเพิ่งตายกันมาหมาดๆคืนนั้นผมกลับบ้านทันทีทิ้งไว้เพียงพี่ขอที่ยังนอนอยู่จนกระทั่งเรื่องราวก็ผ่านไปจนคุณยายเผาเสร็จทางภาคเหนือจะมีพิธีการหนึ่งเรียกว่าเงินเย็น จะเป็นการที่แต่ละคนจะได้กลับมาเรือนเพื่อพูดคุยหารือพบปะกันวันนั้นเองก็ไปเก็บข้าวของเครื่องใช้ต่างๆภายในบ้านจนกระทั่งก็ไปเจอเข้ากับกระเป๋าที่คิดว่าทำหายไปแล้วอยู่ในตู้หลังหนึ่งนี่ไง กระเป๋านี่แหละที่วันนั้นกูถามถึงสงสัยกูมาบ้านยายแล้วทำหล่นไว้จนมีคนเก็บไปใส่ไว้ในตู้หลังจากไอ้กอตรวจเช็คภายในกระเป๋าไล่ไปทีละชั้นทีละซอกก็ไปเจอกับอะไรบ้างอย่างที่คุ้นตา เป็นส่วนหัวของหุ่นตุ๊กตาปั้นนางรำและชายชราตัวเดียวกับที่พี่คอเอามาเล่นวันนั้น ไอ้กอว่าทำไมมันมาอยู่ในนี้ได้พี่คอเอาไปคืนแล้วไม่ใช่หรือ พอนึกย้อนกลับไปทุกอย่างก็เฉลย ไอ้กอจำได้ว่าคืนนั้นหลังพี่คอเอาตุ๊กตากลับไปคืนศาลจู่ๆก็เดินเข้ามากอดคอแล้วล้วงไปมาอยู่ครู่หนึ่ง คงจะแอบใส่หัวตุ๊กตาลงไปในกระเป๋าเพื่อแกล้งกันสินะ แล้วที่คุณยายเคยถามว่า มึงเอาใครกลับมา หรือทำเสียงตะโพนทำนองเดียวกันกับพี่คอเรื่องมันคงเชื่อมต่อกันแบบนี้เองสินะ เพราะกระเป๋าใบนี้มันอยู่ที่บ้านคุณยายมาตลอด จะว่าไปแล้วที่พี่คอเคยพูดว่า มันไม่ได้อยู่ที่กู คงไม่ได้สติฟั่นเฟือนจนพูดเลอะเทอะอย่างที่คิด แต่ว่ามีใครตามมาทวงบางอย่างคืนจากพี่คอ แต่แกไม่มีให้เพราะมันไม่ได้อยู่ที่แกนั่นเอง ซึ่งก็ไม่สามารถจะไปทวงถามถึงพี่คอไม่ได้แล้ว หลังจากนั้นแกก็พูดจาไม่รู้เรื่อง สติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเสียแล้ว กลายเป็นคนระแวดระวังลอกแลกอยู่ตลอดส่วนการเสียชีวิตของคุณยายก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะถูกลูกหลงหรือไม่ วันนั้นยายลุกพรวดลงมาจากเตียงทำไมคนเดียวจนล้มลง ยายเห็นอะไรกันแน่ ถ้าเป็นอย่างนั้นแสดงว่าคุณยายรับกรรมไปเต็มๆภายหลังไอ้กอก็ไปทำพิธีขอขมาแม้ว่าตัวเองไม่ได้ทำก็ตามไอ้กอนำหัวที่เก็บได้ในกระเป๋าเอาไปซ่อมแซมติดกับส่วนตัวที่สุสานศาลพระภูมิ อีกทั้งยังซื้อหุ่นตุ๊กตาชุดใหม่ที่ประกอบไปด้วยทั้งช้างและม้าไปให้ใหม่ด้วยภายหลังได้คุยกันว่าเดิมทีศาลพระภูมิหรือศาลตายายแม้อาจจะถูกสร้างขึ้นด้วยความชอบดีงามแต่เมื่อถูกนำมาทิ้งปล่อยรกร้างแบบนี้ สายขาวก็เป็นไปได้ว่าอาจเข้าสู่สายเทาสายดำจนเป็นที่รวมไปด้วยแรงพลังงานด้านมืดและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด